สวัสดีคุณดูทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ampon เก๊กด้วย <laughs> ที่นี่เป็นที่ที่ใครหลาย ๆ คนนึกถึง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องผม รุ่นพี่ผมหรือว่ารุ่นเดียวกับผมเนี่ยจะต้องนึกถึงนี่คือท้องฟ้าจำลองนะครับและทีเนี้ยที่เนี้ยผมไม่เคยมาเลยแต่ว่าเพื่อนผมมาเคยมาลองพูดดิว่าที่นี่คือมันเป็นยังไงข้างในอะ
สุดยอดมากครับที่นี่ทุกอย่างเหมือนจริงแล้วก็ลืมแล้วอ่ะเพราะมาตั้งแต่ตัวเล็กๆอ่ะแต่ข้างในดีเดี๋ยวต้องมันถ่ายเก็บภาพไว้ข้างในได้อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้เป็นอินเสิร์ต
ไม่ดูอพอลโลให้กูหน่อย
มันดูนี่ดูโอ้ไม่ดูไม่ได้ นี่คือยานที่ไปเหยียบดวงอาทิตย์ดวงแรกใครเป็นคนขึ้นยานนี้นะ
ซีซ่า
ใช่นีลอาร์มสตรองหรือว่าโทนี่สตาร์กวะเนี่ยยานลงบนดวงอาทิตย์ของอพอลโล
ไหนดวงอาทิตย์มึงไง
ดวงจันทร์มนุษย์เราไม่เคยเหยียบดวงอาทิตย์หรอวะ
จะเหยียบยังไงกูถามดิ
เฮ้ยแต่ยานมึงเสือเราเข้าไปได้วะ
ยายเขาพูดเขียนอยู่ว่าห้ามเข้า
เฮ้ยใหญ่มากลองซูมไปดูดิ ของจริงเหรอ
เขาขอจาก
ขอจากสหรัฐเพื่อมาตั้งเนี่ยนะ
จากนาซาเลยเหรอ
เขาไม่ได้มีลำเดียวที่ขึ้นดวงจันทร์
มันมีตั้งแต่อพอลโล1อะ
ใช่เหรอแล้วนี่อพอลโลอะไร
50
รู้ได้ไง
ชื่ออ่ะอยู่นี่ มันเขียนชื่อไว้อยู่เนี่ยอพอลโล50
ว่ะเชี่ยจริงด้วยเราไปเดินดูข้างในดีกว่าแต่บรรยากาศที่นี่แบบดีมากอะดีจริงใช่เงียบมีแต่เราที่เสียงดังแต่ว่ากูไม่เคยมาเลยนะเว้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยอายุก็ไม่เคยมาใช่ไหม
ใช่
ดีใจปะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลยเหรอโหตื่นเต้นกว่ากูอีก
ทานข้าวยังครับพวกคุณเนี่ย
ใช้คำว่าพวกคุณกูเพิ่งพูดกูไปตะกี้เนี่ยอุ้ย
ไม่ทันแล้วเหรอ
อุ้ยดู ทางเข้าโหประตูแบบแค่ประตูก็สวยแล้ว ล้างมือด้วย ไป ล้างมือด้วย
ที่นี่สาวเยอะมากเลยเฮ้ย โคตรแจ่มเลยแต่ละคน
โอ้โหกล้าพูดได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยมีไหม อันนี้คืออะไรแซก
เครื่องบินไง
พ่อมึงกูไอ้เหี้ยกูรู้ว่ามันคือเครื่องบินเราขึ้นได้ไหมวะ
นี่มึงรู้เปล่าเวลาเครื่องบินจะเติมอะน้ำมันอะมันเติมกันตรงไหน
ตรงนี้ปะตรงนี้ปะตรงนี้ปะถ่ายดิถ่ายดิตรงนี้ตรงนี้ปะใช่เราเติมน้ำมันตรงปีกเหรอ
เติมน้ำมันตรงปีกทั้งสองข้างเพราะว่ามันเหมือนเป็นการแบบกระจายน้ำหนักอะไรบางอย่างเนี่ยมั้งนะไม่แน่ใจ
ตัวอะไรอะ
แน่นอน
ตัวเหี้ยอะไรอะมึง
ยุงเหรอ
เดินเข้าไปให้มันกัดดิไอ้แน่
ดูดิโหเขาต้องมารอสองคนนี้กินข้าวไม่รู้ว่าทำไมต้องรอเหมือนกัน
มันเห็นเราด้วย
เห็นแล้วเหรอ
นั่นนะเก๊กอยู่เนี่ย เต้นด้วย
ไม่เป็นไรระหว่างรอมันกินข้าวเราจะเล่าอะไรให้ฟังท้องฟ้าจำลองตอนเด็กๆมันเป็นยังไง
Amazing
หมายถึงมันเป็นยังไงไม่ได้หมายมันเป็นยังไงข้างในอ่ะ
ข้างในก็ มึงพูดเถอะ
มึงนึกดิมึงช่วยกูนึกหน่อย
เดี๋ยวขอนึก
เอ้ยเอาตรงนี้ดีกว่าตรงที่มีไดโนเสาร์อะมึงพูดดิข้างในมันมีอะไรบ้าง
อ่ะ มีทุกอย่างเลยตั้งแต่วิวัฒนาการมนุษย์จนกระทั่งสัตว์ดึกดำบรรพ์นะมีหมด
โอ้มีสัตว์ดึกดำบรรพ์ด้วยรู้เปล่าว่าไดโนเสาร์เนี่ยเป็นสัตว์ที่เกิดมาก่อนมนุษย์ถูกไหมแล้วรู้เปล่าว่ามนุษย์เนี่ยก็เป็นชนเผ่าหนึ่งต่อจากไดโนเสาร์อะไรเนี้ยมึงรู้เปล่าว่าไอ้ชนเผ่าพวกนั้นนะเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะเว้ยเขาคือฮีโร่ต่อกรกับเหล่าร้าย
เออ
เขาเลยเรียกว่าเผ่าเวอร์เล่นเจอ
มึงดึงมันรวมไทำลายกันได้ไงเนี่ย
เขาเรียก power ranger ไงกินอะไรอ่ะมีนั่งไง กินอะไรอ่ะผัดซีอิ๊วอยากกินอ่ะแต่แบบปวดฟันถ้าคลิปพูดไม่ชัดก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพิ่งดัดฟันมาปวดมากๆเลยปวดจริงไปอุทาหรณ์เลยใครอยากดัดฟันนี่ก็คิดดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะเหมือนผม
เอาหอนดิ
ฮะคนละหอนไอสัตว์ไม่พูดอันนี้พูดจริงสาระเลยแบบว่าตอนแรกแบบอยากจะดัดใช่ไหมวงการนี้แปลกจริงแบบว่าคนที่ไม่ได้ดัดอะก็แบบโหอยากใส่เหล็กเท่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอดัดอะแม่งอยากจะถอดพอได้ดัดจริงๆอะอยากจะถอดไม่เชื่อถามนี่นี่ก็ดัดฟัน
จริงๆอ่ะใช่
เนี่ยตอนดัดรู้สึกไง
ปวดดิอย่างเดียวเลย
ปวดฟันจริง
จริง
ถ้าจะดัดก็คิดดีๆนะครับสู้ๆใครไปเบียร์
มึงก็นี่เป็นไอเบียร์มาตลอด มัน
<laughs> ไม่ใช่เบียร์
อะไรนะม.1ไง
ก็ตอนประถมไอ้ยไม่ใช่ตอนมัธยมหนึ่งใช่ไหม
3 คน
เออสามคนมันก็นึกว่าเป็นฝาแฝดกัน
ใช่เหรอ
เออทั้งอาจารย์ทั้งคนในห้องก็คิดว่าเป็นฝาแฝดกัน
อาจารย์นะ
ไอ้คิดว่ากูไอ้บาสไอ้เบียร์เป็นฝาแฝดกันตอนนั้นยืนอยู่บนสะพานนี่เนี่ย
มึงเคยตรวจกันว่าพ่อใครแม่ใคร
ไม่ใช่
เหมือนกันปะ
<laughs> ตอนนั้นไอ้เดินมาทักบอกเฮ้ยฝาแฝดกันปะเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
บอกไม่ได้เป็น
ก็ไปนั่งกองกันนะ
เอ้ย แต่หน้าแม่งคล้ายมากหน้ากับไอเบียร์ถ้าไอเบียร์มาอีกคนเนี่ยกูว่าใช่แหละไอเบียร์พี่โตสุดมึงน้องเล็กสุดไอ้บ้าสคนกลาง
ไอเบียร์น้องเล็กสุด
ไอเบียร์ตัวโคตรไอเบียร์ตอนแรกมันตัวเท่ากูเลยเว้ยแล้วพักมันแบบสูงแบบสูงชิบหายอะ
ก็เหมือนไอแซกอะ
อยู่ๆก็สูงแดกเสาไฟฟ้ามั้ง
แต่แม้ผิดด้าน ถ่ายใต้โต๊ะ
เอ้ยอ๋อใหญ่หมด
อะไร
นึกว่าถ่ายอะไร
เร็วว่า
โคตรเหี้ยเลย
กินด้วยได้ไหม
เกลือ
กินด้วยได้ไหม
เกลือน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อืม
เอ้ยรีวิวหน่อยตอนนั้นติดโควิดอะกักตัวอยากรู้ตอนกักตัวอยู่กักตัวกับใคร roommate
รุ่นพี่คนหนึ่ง
เขาเป็นพี่หรือเป็นป้า
เป็นพี่
อ๋อ
ห่างกันปีเดียว
แล้วไงต่อ
ไม่มีอะไร ทำไม มันมีเลยก็กักตัวมันไง
ก็กักตัว
ข้าวโรงแรมโคตรไม่อร่อยเลยไม่อร่อย ไม่อร่อย
รู้แล้ว <laughs> มันเขาให้กินอะไรวะ
ไก่
ไก่อะไร
10 วันที่กูไปอยู่เนี่ยเขาให้กินแต่ไก่มีแต่ไก่กูกินแล้วกูจะเป็นเกาเหรอ
ไม่แล้วกับข้าวแบบที่เขาทำมาคืออะไรคือไก่กับข้าวเลยเหรอหรือว่าอะไร
ก็มีหลายอย่างไก่ผัดซีอิ๊วกะเพราไก่ไก่ผัดหอยไก่ผัดน้ำมันหอย ไก่ผัดผักไก่ผัดอะไรกันมีแต่ไก่อ่ะเมนู
เผา แล้วไก่แบบไก่นุ่มๆหรือไก่แข็งๆ
นุ่มอยู่
อาน้ำ
ก็พวกกูเนี่ย
ขอบคุณครับ
กูต้องมานั่งถ่ายมันโดนนั่ง
ก็ตั้ง
นะ
จะถามโรงพยาบาลสนาม
อ๋อมันนี่แบบลำบากเพราะว่ามันอยู่รวมกันเยอะ
ก็เนี่ยบอสกับกูก็คืออย่างนี้เลยอ่ะกูอยู่นอนโรงแรม5 ดาวมันนอน
นอนโรงพยาบาลสนาม
รีบไงรีบ
ไม่คือย่ารีบโทรไปเขาเลยมารับเลยเว้ยในคืนเร็วก็ถือว่าเร็วแต่ได้นอนโรงพยาบาลสนามแต่กูก็ไม่
แล้วแบบคนเยอะป่ะ
เยอะเยอะคนส่วนมากจะเป็นพวกต่างด้าวอยู่นั่นเกือบพูดได้แล้วเนี่ยฟังทุกวันเลย
แล้วไอเนี่ยเสียงมันดังไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเงียบ
ไม่ดังมันจะเงียบสงบเพราะเหมือนคนเขารู้กันอ่ะแล้วข้างในเขาจะมีแอร์ตัวใหญ่ๆเลยเว้ยเปิดไว้ดึกๆก็จะเย็นหน่อย
กูยังไม่อยากกลับ
พอไปนอนนู่นอ่ะคืออยู่นู่นอ่ะเขาให้แค่กินนอนกินนอนใช่ไหมแต่พอกลับมาบ้านอ่ะอยากกินนอน get feel วะคนมันมาเป็นอย่างนั้นอ่ะ10 วัน
มันไม่ต้องทำอะไรเข้าใจป่ะกินนอนกินนอนแล้ววันๆเล่น
12 วัน
TikTok อะไรเงี้ย มันสวยอะ
เล่นโทรศัพท์นู่นนี่นั่นไปจริงๆเว้ยมึงต้องไปลองเป็นดูพวก
เป็นเหี้ยละคนเหี้ยชวนไปโควิด
ได้เงินประกันนะ
ของกูเขาบอกว่าประกันมันต้องติดตัวเก่า
ตอนนี้รัฐบาลไม่รักษาให้แล้วนะ
รักษาแล้ว
รักษาเอง
ดูดิเหี้ย อู้เชื่อเหมือนวะโคตรเหมือนเลยอะของจริงปะวะ เฮ้ยเชี่ยน่ากลัวเหมือนมากเดี๋ยวไปเดินตรงไดโนเสาร์ดีกว่าคืออะไรอ่ะนี่มึงชอบงูนี่แล้วมันคือของจริงวะ
อันนี้คืองูใช่ของจริงอันนี้คืองูสามเหลี่ยมงูสามเหลี่ยมดูไงดูจากสันหลังมันและลายที่แบ่งเท่าๆกันถ้างูสามเหลี่ยมเข้าบ้าน จำไว้อันนี้คืองูสามเหลี่ยม
เขาบอกห้ามจับ
ไปดีกว่าว่ะ ไปดีกว่าว่ะอันนี้จะบอกให้อันนี้คืองูทางมะพร้าวนิสัยจะดุร้ายแต่ไม่มีพิษถ้าเจอในบ้านอ่ะแล้วถ้ามันฉกกัดเราอ่ะยังไงเราก็ไม่มี
ใช่บอสกูเพิ่งเห็นตุ๊กแกไอ้สัตว์
ตาย เฮ้ยอย่าไปดิคนลุกเลยมันบอกว่าเกลียดอะไร
ตุ๊กแกน่ารักพ่อมึงไอ้สัตว์ นี่ก็ออกได้นี่เนี่ยเดินไปดูดิ ก็นี่ไงตรงที่เรายืนเนี่ยแล้วเราจะเดินวนมาทำไมนั่นสิเราเดินอ้อมกันทำไมไปเชี่ยหมดไฟวะ ท้อเลยอ่ะเมื่อกี้เอาตอนแรกเราถ่ายคลิปกันว่าเราจะไปเดินเล่นที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ไอ้นี้พอถ่ายเราถ่ายกันได้แบบทั้งตึกเลยทั้งคลิปประมาณแบบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วพอมาดูไฟล์ก็คือไฟล์เสียจะร้องไห้เลยท้อจริงนั่งเพื่อนนี่
บายเลยครับ
จากตอนแรกมา alert เลยตอนนี้เครียดเลย
คือถ่ายเก็บไปหมดแล้วแต่ไฟล์มันพอกดหยุดอัด
เต็มไหม
มันเป็นเพราะเมมเต็ม
แล้วมันเต็มก็มันไม่ได้ถ่ายแต่เดี๋ยวจะถ่ายอันนี้ไว้ให้แทน
เขาเข้าแล้วนะ
ทางฟ้าจำลอง
แต่ตอนนี้เรายังมีท้องฟ้าจำลองให้ถ่ายอยู่หวังว่าจะได้ถ่ายอย่างน้อยขอให้เห็นท้องฟ้าจำลองอยากให้คนดูเห็นจริงๆแล้วก็ผมก็อยากจะเห็นด้วยอยากจะเก็บไว้เป็นภาพความทรงจำแต่ไอ้ตึกนั่นเสียดายจริงๆที่ถ่ายตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงแต่เมื่อกี้ก็ถ่ายเก็บไว้นิดนึงแล้วใช่ไหม
ใช่
ถ่ายนิดนึงแต่ก็จะเห็นหน้าซีดๆหน่อย <laughs> ไปเดี๋ยวน้อยเหลือท้องฟ้าจำลองอยู่เดี๋ยวไปดูท้องฟ้าจำลองดีกว่าเพราะว่านี่ก็อยากดูเหมือนกันตึกนั้นช่างมัน
อันนี้ 15 นาทีบ่าย 2
ไป
เข้าแล้ว
กันไป
ต้องไปรอแล้วไปดิปะ
กันไป
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะคะกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาพี่แทบหงายหลัง
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาโถหน้าน้องพัง